ผู้สูงอายุล่าสุดวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ สองห้าหกหก เงินเข้าสูงสุด หนึ่งพัน บาท ดูเลย คุณได้เท่าไหร่ วันที่ สิบ กุมภาพันธ์ สองห้าหก นี้นะฮะ ในผู้สูงอายุ คุณจะได้เงินเบี้ยผู้สูงอายุนะครับ ทุกคนเลยที่ได้ผ่านตามเกณฑ์นะครับผม เดี๋ยวก็จะมีพูดถึงในส่วนต่อมาด้วย ช่วงแรกเนี่ย เดี๋ยวเราจะพูดก่อนว่าได้เงินสูงสุด หนึ่งพัน บาทเนี่ย ใครจะได้บ้างนะครับ แล้วเดี๋ยวจะมาดูกันว่า ต้องเป็นอย่างไรนะครับ ต้องเป็นเบี้ยผู้สูงอายุ ต้องเป็นกลุ่มไหนถึงจะได้เบี้ยนี้นะฮะ โอเค เริ่มแรกเลยนะครับ สำหรับวันที่ สิบ กุมภาพันธ์นี้นะครับ ได้เงินสูงสุด หนึ่งพัน บาท จะเป็นเงินเท่าไหร่บ้างนะครับ เริ่มแรก อายุ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปีนะครับ คุณจะได้ หกร้อย บาท อายุ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ปีได้ เจ็ดร้อย บาท อายุ แปดสิบถึงแปดสิบเก้า ปีได้ แปดร้อย บาท และก็อายุ เก้าสิบ ปีขึ้นไปได้ หนึ่งพัน บาทนะครับ ก็จะเป็นตามนี้เลย วันที่ สิบ กุมภาพันธ์ หกหก นะฮะ หกสิบถึงหกสิบเก้า ได้ หกร้อย เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า เจ็ดร้อย แปดสิบถึงแปดสิบเก้า แปดร้อย และก็ เก้าสิบ ปีขึ้นไป หนึ่งพัน บาทนะครับ เรทจะเป็นตามนี้ โดยใครที่จะได้ตรงส่วนนี้บ้างนะครับ มาดูกัน เงินเบี้ยผู้สูงอายุครับ เข้าวันศุกร์ที่ สิบ กุมภาพันธ์ สองห้าหกหก โดยเงินผู้สูงอายุทางภาครัฐจะจ่ายให้ทุกวันที่ สิบ ของทุกเดือนนะครับ ถ้าหากวันที่ สิบ ของเดือนนั้นตรงกับวันหยุด รัฐจะเลื่อนจ่ายเงิน แต่วันนี้เนี่ยไม่ตรงวันหยุดครับ ก็คือตรงวันศุกร์พอดีนะครับ ในเดือนนี้ ก็จะเป็นอย่างนั้นนะครับ แต่ถ้าหากเลื่อนก็จะ มีการบอกอีกที เดี๋ยวผมจะแจ้งในเดือนถัดไปนะ แต่เดือนนี้เนี่ยก็คือวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ได้นะฮะ โดยใครที่ได้สิทธิ์บ้างนะครับ หนึ่งเนี่ยคือคนที่เป็นสัญชาติไทย สองคือมีอายุ ห้าสิบเก้า ปีเต็มขึ้นไป สามารถลงทะเบียนล่วงหน้าก่อนอายุครบ หกสิบ ปีนะครับ ตัวอย่างวิธีการคำนวณอายุ เช่น ลงทะเบียนของปี สองห้าหกห้า ต้องเป็นผู้สูงอายุที่เกิดก่อนวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองห้าศูนย์สี่ ส่วนผู้สูงอายุที่ทะเบียนราษฎร์ระบุเฉพาะปีเกิดให้ถือว่าวันที่ หนึ่ง มกราคมของปีนั้นๆนะฮะ ก็ตามนั้นเลยนะ ดูตามเดือนเกิดคุณ แล้วคำนวณตามอายุ นะฮะ ถ้า หกสิบ ปีเต็มขึ้นไป ก็สามารถลงทะเบียนแล้วก็จะมีสิทธิ์ผ่านได้นะครับ แล้วก็ผู้สูงอายุที่มี บุตรนะครับทำงานในหน่วยงานรัฐหรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และได้รับเงินบำนาญพิเศษ ตลอดชีวิตแทนการที่บุตรปฏิบัติหน้าที่เพื่อประเทศจนร่างกายพิการทุพพลภาพหรือเสียชีวิต จะสามารถรับเบี้ยผู้สูงอายุได้ด้วยนะครับ รวมถึงผู้สูงอายุที่ได้รับบัตรสวัสดิการ แห่งรัฐนะครับ หรือบัตรคนคนจนจากรัฐเนี่ยที่สามารถได้สิทธิ์รับเบี้ยผู้สูงอายุอีกด้วยนะครับ ทุกกลุ่มก็จะได้หมดขอเพียงผ่านเกณฑ์นั่นเองนะฮะ อันนี้ก็คือ ในกลุ่มที่จะได้สิทธิประโยชน์ตรงนี้นะครับหากผู้สูงอายุมีข้อสงสัยเพิ่มเติมนะฮะสามารถสอบถามได้ทางหน่วยงานที่ลงทะเบียนรับเบี้ยผู้สูงอายุไว้นะครับโดยกรุงเทพมหานครสามารถสอบถามได้สำนักงานเขตส่วนต่างจังหวัดก็สอบถามได้ที่เทศบาล และองค์การบริหารส่วนตำบลในท้องถิ่นหรือติดต่อกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ ศูนย์ สอง สอง สี่ หนึ่ง เก้าพัน นะครับ ศูนย์ สอง สอง สี่ หนึ่ง เก้า ศูนย์ ศูนย์ หรือ เก้าพัน ต่อ สี่หนึ่งสามหนึ่ง นั่นเองนะฮะ ข้อมูลก็คือมาจากกรมบัญชีกลางนะครับนี่คือมาฝากกันในวันนี้ก็จะเป็นตามนี้เลยนะฮะ ก็จะเข้าในเรทนี้ในวันที่ สิบ กุมภาพันธ์นะครับเตรียมรับเงินกันทุกท่านผู้สูงอายุนะครับยินดีด้วยครับสวัสดีครับ